คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแสดงวิธีการนะครับมาแชร์เทคนิคการต่อท่อนะครับที่มีขนาดต่างกันนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อต่อหนึ่งนิ้วนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น ท่อ PVC ขนาด หนึ่งจุดสอง นิ้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมา ต่อมันเข้าด้วยกันนะครับ ซึ่งผมก็ ขี้เกียจออกไปซื้อนะครับ ก็เลยใช้ของที่มี ก็เลยจะมาต่อให้ดูเลยแล้วกัน ก็ทากาวไปนะครับ ตัวนี้ทาภายในนะครับ เพราะจะเป็นข้อจะทำเป็นข้อต่อสวมนอก ส่วนตัวนี้ทาภายนอกนะครับ ก็เป็นเคล็ดลับนะครับ เทคนิค จะได้เพื่อนๆจะได้เอาไปใช้กันนะครับ ก็ใช้ไฟแช็กจุดเลยนะครับ ก็จุดพอประมาณนะครับ จุดไฟพอพอประมาณ พอเห็นว่าเขาเริ่มอ่อนตัวหรือว่าละลายนะครับ ก็ทำการสวมกันได้เลยอย่างนี้เลยนะครับอ่า อ่าแค่นี้เองนะครับ ส่วนกาวที่ ที่มันยังเหลือนะครับ ที่ไฟมันยังยังไหม้ไม่หมดนะครับ กาวตัวนั้นก็จะทำการประสานท่อนะครับ นะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการต่อท่อ โดยที่เอาท่อขนาดต่างกันมาต่อกัน หรือว่าต่อท่อโดยไม่ใช้ข้อต่อนะครับ ผมก็ใช้วิธีนี้ก็ไม่ต้องไปซื้อข้อต่อ อันนี้ก็ที่ผมทากาวภายนอกไปเมื่อกี้นิดนึง ก็เลยมีรอยไหม้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ทำใช้เอง เทคนิคแบบบ้านๆง่ายๆ แต่ได้ประโยชน์นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ KoYutDiy ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก KoYutDiy นะครับ ทีนี้ผมก็นำหัวกะโหลกมาต่อได้เลยนะครับ นี่ อ่าโอเค อ่า เหตุผลก็คือผมอยากจะลดจากท่อหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับ แต่ว่าขี้เกียจไปซื้อท่อลด ก็มีตัวนี้อยู่พอดีเลยไปเจอ แล้วก็ หัวกะโหลกที่มีก็เป็น หนึ่งจุดสอง นิ้วนะครับ ที่จริงหัว หนึ่งจุดสอง นิ้วนะครับ สามารถต่อตรงเข้ากับข้อต่อได้เลย แต่ว่า เราก็จะต้องออกไปซื้อข้อต่ออีก ก็เพื่อประหยัดก็เลย ทำอย่างนี้เลย